สวัสดีค่ะมื้อนี้คือวันสิพาพี่น้อง มาเบิ่งท่าฟ้อนค่ะ ตอนมาเป็นหมอลำใหม่ๆก่อนสิร้องลำได้ต้องหัดฟ้อนเป็นนางฟ้อนนางรำก่อนค่ะ มาเบิ่งท่าหนึ่งค่ะ ก่อนสิฟ้อนท่าหนึ่งต้องท่าเตรียมก่อนค่ะย่ำเท้าสี่ค่ะ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ท่าหนึ่งค่ะบัดนี้ท่าหนึ่งตั้งวง สามสี่ข้างเทิงหนึ่งเพียงคิ้วข้างใต้อยู่ซื่อสดีค่ะท่าหนึ่ง สามสี่หนึ่ง สามสี่ท่าสองค่ะ ท่าสองยิงธนู จีบข้างหน้าข้างหลัง หงายออกยิงธนูค่ะ ท่าสามลงค่ะคู่ขนาน แบ จีบข้างล่าง แบ ท่าสี่คำเอวค่ะขาอยู่คือเก่า จีบข้างซ้าย ง่าย ท่าสี่ ท่าห้าค่ะต่อศอก ต่อศอกค่ะ จีบข้างใต้ข้างเทิงหงาย ท่าหกค่ะ เปิด ท่าหกค่ะ อันนี้คือท่าหก นี่คือท่าหก ท่าเจ็ดค่ะ ถัดหน้าท่าเจ็ดนี่คือท่าเจ็ด อยู่ระหว่างคิ้วนะคะ นี่ท่าแปดค่ะจีบ หงายออกทั้งสองข้างจีบ วาด วาด จีบเขา หงาย วาด วาด จีบเขา หงาย วาด วาด ท่าเก้าค่ะ ท่าเก้าไปทางข้าง ยางสี่ ตั้งวง สี่หนึ่งสอง ท่าสิบยิงธนู สองสามสี่ สามสี่ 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 สามสี่ท่าสิบเอ็ดค่ะ หมุนมือ ท่าสิบเอ็ดหมุนมือนะคะ อยู่กับที่ค่ะ ท่าสิบสอง ขาอยู่กับที่ก้าวขึ้นก้าวลง ท่าสิบสอง อย่างง่ายๆจีบลงใต้ จีบก้ม ท่าสิบสามหนึ่งสองสามสี่ สาม หนึ่งสอง จบแล้วค่ะเอาสิบสามท่าค่ะแบบง่ายๆ สไตล์หมอลำเครือวัลย์ค่ะฟ้อนง่ายๆ ค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่มาติดตามด้วยค่ะเด้อขอบคุณค่ะ